ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นภูพานนะทุกคน
กำลังจะขึ้นเขาภูพาน
เอ๊ะ หมวกใครร่วงนะ
ไหน เจ้าเหรอหมวก
ฮะ
เอาทำไม ฉันไม่ลงนะ
อุ้ย
อ่ะ อยู่ในหมวก
ไอ้มอไซค์หา ไม่ว่าไปทางไหนแล้ว
เอ้ายังจะเอาหมวกอีก ท่านผู้ชม
หมวกฉันตกผู้ชมเอ้ย
ปังปอนยังจะเอาหมวกอีก
หมวกฉันตกนะท่านผู้ชม
อยู่ตรงไหน
หมวกฉันตกท่านผู้ชมเอ้ย
เห็นหมวกหล่นกลางทางก็ยังจะเอา
ผู้ชมหมวกฉันตกนะท่านผู้ชม
โอ้ สวยนี่หว่า
หมวกฉันตกผู้ชมนะเห็นไหมนะหมวกฉันนะ
<laughs>
ฉันฝากเข้ามาแต่เธอไม่ดูแล
เล็กไปไหม
มันปรับได้อะไรได้นี่ไง ไม่ลงไม่ได้ก่อน
กำลังจะขึ้นเขาภูพานกำลังจะขึ้นตรง
หมวกฉันตกก่อนท่านผู้ชม
จะไปเที่ยวน้ำตกคำหอม
อืม
ตรงไอ้
อะไร
เลยพระตำหนักภูพานขึ้นไปหน่อยนึง
งามรู้เรื่องน้องหานบอก
จะไปเที่ยวพระตำหนัก
ลงมาแล้วไปเบิกตะการปราสาทเพิ่มบอก
ตั้งแต่ผ่านมากี่ปีแล้วเนาะพระเที่ยวตำหนักภูพาน ผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้ว
เหรอ
เออ
มาตั้งแต่เขาสมัยเป็นบอนู่นบอก
จัดเที่ยวกันมาไง เธอยังไม่เกิดไง
เหรอ
ก็สามสิบกว่าปีเธอจะเกิดที่ไหนล่ะ
เออเนาะ
เชอรี่ยังเล็กๆอยู่ <laughs> ทางขึ้นภูพาน
โอ้มันทำใหม่นะ
อืม
บีบให้แคบลงมาเนี่ย บีบในช่องแคบ
ปากเปื่อยไม่อยากเข้ากล้อง
อืม
<laughs> คนปากเปื่อย
จ้า ขึ้นรถทุกคน
เราจะไปตรง ปิ้งงู ตรงนั้นเขาเรียกโค้งปิ้งงู
โอ้ ปิ้งงู ปิ้งงูปิ้งเอี่ยนนะนี่ไงพระตำหนักภูพานใช่ไหม
ก็เป็นน้ำตกพอดี นี่ทางเข้าพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
อืม
เราก็เลยขึ้นไปหน่อย
งานเขตภูพาน
เขตอุทยานแห่งชาติภูพาน สพตตาดโตนโอ้น้ำตกตาดโตน มันไปอยู่ตรงไหนน้ำตกตาดโตน
อืม
น้ำตกตาดโตนเขา
อ้าวที่เราไปนี่เป็นคำหอมบอก
เป็นคำหอมที่เราจะไปตรงปิ้งงูนะ
มันก็ต้องอยู่อยู่ฝั่งนั่นเปล่าฝั่งซ้ายที่มีใบเสื้อหรือเปล่า
ตรงปิ้งงูเรียกน้ำตกคำหอม
ปิ้งงูดิ
อยู่ตรงปิ้งงูพอดีเลย
ปิ้งเอีย นี่ไม่ว่าปิ้งเอียดนะทุกคนขึ้นไปดูกัน
โค้งปิ้งงู
มีน้ำตกด้วยตัวเนี้ย
น้ำตกแต่น้ำก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละหน้านี้
อืม
มัน แต่ก็มีไหล ไหลให้ดูให้เห็นอยู่
พอได้เล่นได้ถ่ายได้เล่นได้ดู
ไม่ได้เล่นแต่แต่ดู
อืม
ชม
ไม่ใช่เล่นเลยปะ
เล่นก็ได้จะเล่นก็ได้แต่มันไม่ลึกนะ
ก็ชอบมันไม่ลึกอยู่แล้วมันถึงเล่นได้
<laughs>
ถ้ามันลึกจะเล่นได้หรือ
ส
นี่นะทุกคนเริ่มขึ้นมาปิ้งงูปิ้งหมู
สพตาดโตน
ตรงนี้บ่
ยัง
อืม
ต้องถึงปิ้ง
นี่ไงพระตำหนักภูพาน แล้วก็ปิ้งงูอยู่
นี่พระตำหนักภูพาน
ก็ปิ้งงูอยู่ข้างข้างบนนี่
ปิ้งงูอยู่ข้างบนโน่นอันนี้ทางเข้าพระตำหนัก
นะ เออมันอีกโค้งหนึ่งเนาะ
เออ สถานีตำรวจตาดโตน
อืม เอออันนี้มันแค่โค้งพระตำหนักภูพานนะอีกโค้งหนึ่ง
อืม
โค้งบนนู้น ถึงได้ปิ้งงูปิ้งเอียนนะทุกคน
นี่แหละฉันว่าทำไมจะต้องโค้งทำไมไม่ตัดตรงไปนี่ฉันว่า
อืม
<laughs> มันมัน
รถรถใหญ่ๆมันหนักมันมันไปไม่ได้ตามทางเออ
มันก็ชันไงไม่ฉันเคยพูดตั้งแต่
ก็ใช่ไง
ตั้งแต่เด็ก
ฉันก็เคย
อืม
qualify ดู
พูด
ว่าเออ มันก็ใกล้กันนิดเดียวใช่ไหมล่ะบางที่เกือบจะจุกันนะ
เออ เออ
แต่ว่า
ทำไมไม่ตัดไปเลยฉันว่า
รถใหญ่ๆรถอะไรขึ้นไม่ได้ไงพูดถึง
อืมมันขึ้นไม่ได้
อืมรถใหญ่รถหนัก หมดสิทธิ์เลยไงแต่รถเล็กก็ยังยังจะบืบนะถ้าขึ้นอย่างนั้นนะ
ก็ต้องอ้อม อืม
ต้องบืบกันแหละขึ้นนะซ้ารถติดเลยเลยนี่เห็นไหมแค่นี้มันยังไม่อยากจะขึ้นเลย ต้องได้ไล่เกียร์ถอนเกียร์นะทุกคน ไม่งั้นมันก็ต้องใช้งบประมาณเยอะหน่อยไง ที่จะตัดตรงอย่างนั้นได้มันต้อง ทำลายไอ้นี่เยอะเลยเนี่ย เขาก็ทำเลี่ยงอ้อมให้มัน เป็นธรรมชาติที่สุดนี่ไงโอ้สวนช้างทุกคน
ช้าง เมื่อก่อนยังไม่มีนะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มาหรือยัง
ฉัน ฉันเคยมาเมื่อก่อนยังไม่มี อ้าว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 อะไรล่ะเนี่ยรีบ แล้วโรงพยาบาลเหรอ
อืม นี่ใช่ไหมนี่ไปแจ็คลงไปหันหรอวะ
เออ <laughs> มันชันเนาะ
รถเออแต่ถ้ารถรถรับรถอะไรไปไม่ได้เลยไงมันทุกไปไม่ได้เลย รถเล็กเบางี้นะเออยังพอโอเคอยู่แต่มันก็ได้เบิกไง ขึ้นลงก็ต้องเบิกต้องชะลอต้องเอียงนี่ ไม่ใช่ตรงหน้านี่เหรอ
ก็ข้างหน้านี่แหละเออ
ที่งูปิ้งห่านเนียนนะ ใช่ไหมอ่ะ
ก็ไป
รถยังโค้งมาขนาดโค้งหลีกเลี่ยง
เออก็ไปจะพ้นมันก็จะมีน้ำตกคำหอมอยู่ขวามือ
นั่นน่ะไม่เห็นเลยนะ
เขาก็จะมีป้ายอยู่ขวามือแหละน้ำตกคำหอม
อืม ใช่เราเลี้ยวขึ้นไปตรงไอ้ที่งูพอดีนี่หว่า
ก็ตรงตรงปิ้งงู โค้งปิ้งงูนี่ไงเขาเขียน
นี่แหละทุกคน
โค้งปิ้งงู
เราเลี้ยวขึ้นไปตรงที่เขาเป็นเดินให้รถจอดเรือๆไม่ใช่
เออ เอออยู่ขวามือ
ใช่ไหม อืม นี่มันรถรถบรรทุกนะขึ้นขึ้นแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ต้องเลี้ยงเกียร์ต่ำสุดๆนะ ขึ้นได้ นี่ไงหลักกิโลแต่ก่อนใหญ่ที่สุดนะ เราก็ทำมันทับถมไปมาเลย ตัวนี้เขาเลยปล่อยไงไม่ทำไม่ไม่นำตาม ดูเอกลักษณ์ ตรงตรงนี้เลยวะที่เราต้องเข้าไปจอดนะ
เออ ไป
ฮะ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
อ่า
ฉันลืม ตรงนี้แหละ
ตายแล้วมันเลยเลยไป
ไม่มีที่กลับแล้ว <laughs> ฉันก็ลืมเนาะ ข้างบนนั้นก็มีทางเข้าอยู่หรอกเธอ
เออไม่ไม่
นั่นนั่นไงทางเข้านั่นเออ
ตรงนั้นเหรอ
เออ นี่แหละ ที่ตรงนี้เลยน้ำตกคำหอม
ใช่ไหม
อืม หมวดการทางคำหอม
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ นั่นแหละน้ำตกคำหอม
เออนั่นน่ะ
ข้างหน้า
ไปสิ
น้ำตกคำหอมนะ
แล้วจะยังไง
เราก็เข้าไปจอดข้างในก็ได้เออ
เข้าไปเลยบอก
เข้าไปเลย
อะไรเปิด แปดโมงถึงห้าโมงบอก เนี่ยนะ จอดได้เนาะ
หาที่จอดเลย เข้าไปแล้วก็หาที่จอด แปดโมงปิดห้าโมง
อืม
ควบคุมความเร็วและเสียง ภายในเขตอุทยาน ไม่ให้เสียงดัง ออกมาถึงแล้วพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะคะ หาห้องน้ำเข้าก่อน
โอ้ อืม โอ้ทุกคนเรามาถึงแล้วนะจุดแรก